สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจ่ายาเนาะก็ได้ออกมา ทงไห้ทงหน้ามาหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ แล้วว่างหันนะครับ ดูเหงือหัวยังเปียกๆอยู่เนาะ ก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวน้ำท่ามปลาซะแล้วว่ามันสีงามส่ำใดนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปรับชมกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ละ จุดแต่ละไฮกันเนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮหน้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิว ตรงไฮตรงหน้าของพ่อเฒ่านะครับจะเป็นเทนลักแต่แดนเนาะ นี่ผมเป็นหน้าเจ้าของนะครับเด้อ อันนี้หน้า หน้ามูลหน้ามั่งเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นสิว่าจังไดแหละ ก็เฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินน้ำเพิ่นคือเก่าแหละครับ ตัวนี้เป็นหน้าดำนะครับ ตัวนี้เป็นตะกร้าเนาะ ที่ผมได้ เออ ลกไว้นะครับตกไว้แล้วก็เอาไปดำหน้าธงที่เจ้าของสื่อนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นหน้าดำ ดำก็งามนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยบางหัน มาเบิ่งหน้าโน่นวานนะครับ หน้าโน่นวานเนาะ หน้าโน่นวาน เขียวๆแต่ผมก็เป็นหญ้านะครับหญ้าเนเปียไทยเคลื่อนซุปเปอร์ลีดเนาะ ก็ว่าสิตัดอยู่นะครับ แต่ว่า ลดลงก็ลงยากขนาดนะครับ อันนี้ข้าวหว่านนะครับ ตัวนี้ ย้อนแสงกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ข้าวหว่านนะครับ ข้าวหว่านเพิ่น ข้าวหว่านแล้วก็ตัดนะครับ หน้าโน่นเนาะความแตกต่างก็คือ เนี่ยครับ ตัดแล้วเนาะ นี่มันสิมีป่องนะครับ เพราะว่า ผมทดลองเบิ่งนะครับ ว่า หว่านหน้าโน่นแล้วก็ตัดสิเป็นจังไดนะครับ ตัด รู้สึกว่ามันบ่ขึ้นนะครับ น้ำก็บ่ค่อยขัง มันที่แตกต่างครับเวลาหน้าโน่นแล้วก็ บ่ตัดนะครับ เดี๋ยวอีกไห้หนึ่งเนาะผมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับไห้นี่เนาะ ไห้นี่งามขนาดนะครับตะกี้มีแต่หญ้าเนาะเพราะเวลาหญ้าตายแล้วมันสิขึ้นอีกนะครับ นี่ก็ความแตกต่างของ หน้าโน่นนะครับ ผมมาปีหน้าสิหว่านหว่านแล้วก็สิบ่ตัดนะครับ ก็คือส่งคืออยู่นะครับ บรรยากาศพุ่นนะครับ ลงไปจนไห้พุ่นแต่พุ่นมันเป็นหน้าลงนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าไห้หน่อยๆเนาะ อืม ไห้นี่ก็ตัดนะครับก็บ่งามคือกันนะครับเพิ่งเอาปุ๋ยมาโห้ย มันก็แปลกอยู่นะครับ ผมจงไว้สองไห้พอเฒ่าว่า ก็จงไว้สองไห้ไปซะ ผมก็บ่บอกเพิ่นนะครับ แต่ผมนี่ แนวความคิดว่าผมอยากลองเบิ่งนะครับ แต่ไม่ให้คำตอบเพิ่นว่า ปีหน้าควรจะตัดหรือบ่ตัดนะครับเนาะ อันนี้ก็ ต้นไม้ต้นโพ ต้นโพต้นไทรนะครับ เบิ่งหญ้านะครับเด้อทางผู้เด้อย้อนแสงกันเนาะพี่น้องเนาะ คันแท้หน้าก็หกเลยนะครับ บ่อยากเว้าเลยคันแท้ก็ได้ หกก็เป็นหกขนาดเลยคันแท้ เฒ่าว่าให้มาตัดหญ้าออกอยู่ บ่ตัดแล้วขี้คร้านหอบ คันแท้ก็บ่ใหญ่รถก็บ่ลงมาบ่ได้ใส่ได้แต่ล้อ มันก็ตัดแต่ ดูนะครับคันแท้ หกขนาดเลยคันแท้ก็ได้ ยันปีนเผาลงนี่อยู่นี่ หว่านปุ๋ยเพิ่งแล้วนะครับให้นี่ก็เพิ่งตัดไปนะครับให้นี่ ตัดไปก็ ส่งบ่งามปานใดนะครับ คันแท้กับคันหญ้าเพียงแอวคุณ ไปว่าหกก็ยาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จะมาตัดได้หอบเมื่อย คันแท้กับคันบ่ใหญ่ ปีหน้าก็สิเฮ็ดใหม่อยู่ครับอยู่หม้องนี้แหละ ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดปีบ่หันน่ะ นี่หน้าเฮ็ดใหม่นะครับหน้าให้นี่เนาะ หน้าให้นี่เป็นหน้าเฮ็ดใหม่แปลงใหม่นะครับ เพิ่นว่า ปีหน้าอาจจะเฮ็ด มันก็เลยบ่งามเลยนะครับเป็นดินใหม่เนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้นะครับ อันมองลักนั่นก็เขตแดนนะครับ หน้าตรงนี้นะครับมีทั้งหมด สาม ไอ้สามสิบเอ็ดไร่นะครับ หักเนื้อที่ออกเนาะ สามสิบเอ็ดไร่นะครับเป็นหน้า ข้าวอยู่นี่ใส่ทั้งหมดเป็น ข้าวเจ้าหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยง่ายตอนนี้เฮ็ดหน้าขายเห็นแหละ หญ้าก็งามขนาดอยู่ก็แท้ก็ได้ นี่นะครับ นี่หญ้า กินีบัมบูซ่าเด้อครับเด้อเอามาพันธุ์มาปลูก หกบ่ครับก็แท้พี่น้อง ให้ว่าหกก็ยาเถอะ หญ้าว่าผมขี้ขานนะผมบ่ได้ขี้ขานเด้อ แค่ผมขี้ขานตัดซื่อๆ เครื่องก็มีอยู่ดอกครับแต่ว่าเวลาตัดแล้วมัน มันตัดแต่เทื่อละล้อ มันก็หอบไปใส่ล้ออีกเพิ่นว่า โอ้ พอดีส้นหอบแท้ แท้ก็เอาไว้หมองมาไกลหนึ่งก็จะมาหอบเอาบ่ มันบ่ได้หอบเด้อ อืม ข้อดีของมีหญ้าบนคันแท้เนาะครับเนาะ นี่ผักบุ้งนะผักบุ้งหน้าเนาะ โอ้ยอดงามขนาด ให้นี่ก็ตัดนะครับให้นี่ ตัดไป ข้อดีของ มีหญ้าบนคันแท้หน้านะครับแต่บ่ตัดส่วงหน้าเนาะ เวลาเกี่ยวเขาออกนะครับอุ้ย เอางัวลงมาปล่อยนี่ อวดดี ครับกินข้าวเดียวเพิ่นก็อิ่มนะครับ นี่คันแท้น้อยๆหนึ่งเบิ่งดิครับ ให้ผมเอามาตัดเอาหญ้าว่าซั่นโอ้ ไปสิมาตัดเอา ขี้ข้านหอบอยู่แล้ว นี่ก็คันแท้หน่อยนะครับย่างเบิ่งเนาะ มันว่าที่อยากมาตัดก็อยากมาตัดอยู่เวลาตัดแล้วแหละ มัน หอบไกลครับหอบฝุ่นตรงย่างออกไปคนทางฝุ่นนะครับแต่ตัดก็ยังเมื่อยนะเนาะ มันถึงมาหอบใส่ ไปใส่ล้ออีกว่า ก็ไกลแล้วครับ นี่ก็ ข้าวหอมมะลิคือกันครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นี่เป็นหน้าพี่นาสิป้าเพชรใหม่นะครับน่าจะเป็นเห็ดไฮเดียวนี่โอ้ยตกตกตก ยางเลี้ยวแต่ให้หน้าไรตกคันแท้เท่านั้นเนาะ คันแท้ก็แห้งหน่อยอยู่มัน มันเอวมาลับคันแท้ก็ได้ กิ่วหลาย นี่นะครับคันแท้ทางมาเนาะ บักใหญ่นี่ก็มีแต่บักหญ้าครับนี่อุปสรรคของการเดินทางคือบักหญ้านี่ นี่นะครับตอนนี้เป็น หน้าลงเนาะ อันนี้ตัดนะครับ อืมนี่ตัดออก ก็งามเลยครับเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นม่านแล้วเนาะ โอ้ พักยังนอนนี่เนาะ พักยังพี่น้องกินนี่ว่าเพิ่นกินกับแกงหน่อไม้ได้นะครับ นี่นะครับเขาม่านแล้วเนาะเขาม่านนะ กลมๆนะครับ นี่เป็นวิธีธรรมชาติของเพิ่นนะครับ จะไปหว่านปุ๋ยจะไปสูนเพิ่นก็บ่ได้นะครับช่วงนี้ โบราณเพิ่นว่าถ้า มาหว่านปุ๋ยถ้าย่างผ้าน่ะ ว่าม่านเขาสิแตกว่า มันก็แม่นความเพิ่นอยู่นะครับผมก็บอกเพิ่นว่า ผู้เฒ่าว่าบ่ให้หว่านก็เลยบ่หว่านนะครับ ตอนนี้เบิดปุ๋ยไป หาให้ครับ ให้ละสอบ ใส่รอบเดียว ขี่งัวอีก สิบรถ ตัดบ่หัน เลย เพราะมันได้ผิวน้ำเบาว่าซะ ผมก็ได้ โซ่อยู่สองอาทิตย์ ตัดผู้เดียว โซ่อยู่สองอาทิตย์ กินยาคลายกล้ามเนื้อจะว่าสิบ่คืนเนี่ยวะโอ้ จ้างเขาเจ้าตัดเขาเจ้าก็แห่นะครับ ตัดสองมือก็แล้ว นี่นะครับ อัน นี้เป็นเขาหน้าลงนะครับตรงนี้ ที่ผมลง คลิปไปข้าวก่อนเนี่ยผมมาตัดเขาหน้าตรงนี้แหละครับ นี่ขั้นแท้ก็โอ้ มันเป็นแนวมอลำแต่แต่มันกิ่วหลาย เขาซุปนี่ม่านเบิดเลยนะครับ น่าจะเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวแล้วล่ะครับ ที่ไปเกี่ยวล่ะ นี่นะครับเบิ่งเอาบรรยากาศนะครับ พี่น้อง อืม ผู้ที่ได้ บ่ได้อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ อยู่กรุงเทพกรุงไทย ผมเองก็ขอเป็นสื่อกลางในการ ถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาให้ เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะเพื่อรำลึก ความหลังสมัย ยังหน่อยเป็นบ่าวนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คิดฮอดบ้านคิดฮอดวิถีคือเก่าแล้วครับ ผมเองก็ แต่ก่อนก็เป็นคือกันนะครับ แต่ผู้มือนี่ก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับเนาะ เบิ่งเอานะครับ บรรยากาศเนาะอาจจะย้อนแสงแน่นะครับ นี่นะครับข้าว หน้า ทุ่งนา ทุ่งนาพ่อเฒ่าจ่ายานะครับ นี่ก็หญ้านะครับ อันนี้ที่ปลูกไป ที่ถ่ายคลิปลงไปให้ข้าวก่อนนะครับ อันนี้เป็น ไผ่เขื่อนซุปเปอร์รีดนะครับ เพิ่นว่าว่าจักแมนหรือบ่แมนแหละ สื่อทอนพันมากเพิ่นว่าซุปเปอร์รีดเพิ่นว่าโอ้ ของเขาคือปลูกคือเป็นภูมิงะแต่ของเฮาคือ ขึ้นแต่ลำเดียวใช่ไหมมันคือบ่แตกกอแล้วเขาจังเทื่อ ก็เพิ่นว่าซุปเปอร์รีดก็ซุปเปอร์รีดตัวเนาะ อันนี้ก็น้องสาจกไม้ครับ อันนี้สา เอ่อหมอดินนะครับ ฟังผูกก็จะเป็น กินีบอมบูซ่านะครับ อันนี้ก็เลือก เพิ่นว่าเท่าใด สาขนาดหนึ่งพัน สองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเนาะตัวนี้ เพิ่นก็จะมาจกให้นะครับ นี่หญ้าต้นนี้งามแล้วนะครับ หญ้าชนิดนี้นะครับ น่านตายเกิดเร็ว งัวควายกินแล้วอ้วนดีนะครับ เขาเรียกว่าหญ้าไว้หน้านะครับ ตัวนี้เนาะ นี่เบิ่งนะครับ เป็นหญ้าไว้หน้า เกิดดีขนาดครับ ตัดไปงัวก็กินดีดี แต่ว่ามันตัดไปที่ละหล่อมันเอาลงลดลงบ่ได้อ่ามันเป็นขี้ตมเนาะ ตัวนี้ก็แก่แล้วนะครับกินนี่บอมบูสะ ดู ก็บางใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นเมื่อเที่ยงครับ เห็นเที่ยงอยู่บ่ เถียง นาจ่ายานะครับ ตัวนี้เนาะ เสาสิบหกต้นนะครับ รวมดอกซ่านเนาะ ลักษณะ <coughs> ทรงของเพิ่นนะครับ เป็นทรงประนัดดาเด้อครับ เด้อ มันทรงพุ่มเนาะ พี่น้องถ้าพี่น้องสนใจก็ลองไปค้นเบิ่งนะครับ ว่า ในอินเทอร์เน็ตเนาะมันมีอยู่นะครับ ว่าทรงปนัดดา เป็นแนวใดเนาะ ย่างเลย บ่ถึงไร่แล้วนะครับ เมื่อยนะ หลายหลายสามสิบไร่ก็ได้ ลูกเขยกับลูกเขยผู้เดียวยังวะ จักสิหน้าเจ้าของแน่หน้าพ่อเฒ่าแน่นะครับ เฮ็ดนาอยู่สามธงแล้วสองธงบ่แล้วธงหนึ่งนะ ธงหนึ่งให้เขาเจ้าเฮ็ดนะครับ มันเมื่อยหลาย แล้วเจ้าของก็ เฮ็ดงานประจำแน่ รับเสริมงัวแน่นะครับ นั่นแหละ บ่ไหวก็เลย ป้าให้ธงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับตัวนี้ นี่ก็มาขานกับแพงโกลานะครับตัวนี้ นี่นะครับหาแพงโกลา แพงโกลา ก็ได้ตัดไปนะครับน้ำแซ่เพิ่นอาจจะตายแน่เนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งสีหน้า เถียงนาจ่ายาก่อน จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่เป็นบ้านสวนนะครับบ้านทุ่งเถียงนานะครับ ดีนะครับ เถียงนาจ่ายานะครับตัวนี้ส่งปนัดดาเนาะ ยังขั้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต่อ นอกซ่านมาอีกนะครับ ฟังนอกซ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นอกซ่านเพื่อได้ ชมวิวนะครับ อืม โอ้เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน นานที่มานะครับอาทิตย์นี้พ่อเฒ่าให้เมื่อวาน อุ้ยว่าแต่ ได้สอบเดียวเมื่อยหลาย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมเบิ่งนะครับทั้งเทิงเนาะ แต่สิพาไปเก็บบักทั่ว ทั่วพ่อเฒ่าปลูกไว้นะครับ เถียงนาก็หกขนาดมีแต่หญ้า หญ้าตะปลูกไว้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงเนาะ เบิ่งวิวนะครับ เป็นไม้ล้วนๆนะครับนะ ล้วนๆหัว มันปวกกินหรือเปล่าไหม โอ้ คักแท้ปวกจ้อละ หน้าต่างมีอยู่ทั้งหมด สอง สี่หกแปดสิบสิบสองบานนะครับ อันนี้วิวนะครับ วิวทางทิศตะวันออกนะครับเนาะตอนนี้เนาะ หน้าต่างนะครับที่ถ่ายขึ้นมาบางครั้งแล้วน้องซ้านะครับ นี่วิวทางทิศ ใต้นะครับ วิวทางทิศใต้นะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทิศใต้ ก็บ่ได้กวดแล้วครับเพราะเท่าว่า ให้มากวดแน่ว่าซะ อันนี้ทางทิศตะวันตกนะครับ ทั้งรูปนั้นเป็นหญ้านะครับเด้อ หญ้าอิหยังเพิ่นว่า เออ นี่เปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีดเพิ่นว่า จักแม่นหรือบ่แม่นล่ะครับ ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งที่เห็นหลังคาบ้านนะครับ เป็นบ้านดอนศาสตร์นะครับ หมู่ที่ หมู่สองนะครับถ้าจำบ่ผิดเนาะ หมู่สองบ้านดอนศาสตร์ตำบลสังขอนอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ห่างกัน ตรงข้างๆกันนะครับ หน้าตัวนั้น เพิ่นว่าแปดไร่เพิ่นว่าสิ ถ้าอยู่ดีมีแห้งกะ ว่าสิอยากขอแบ่งปันน้ำเพิ่นต่ออยู่นะครับเพราะว่ามันได้ต่อทั้งนาแม่เฒ่าเนาะ ก็พยายาม แต่เพิ่นก็ยังทันได้ว่าจังไดนะครับ ก็ ถ้ารอเพิ่นอยู่นะครับ เพราะว่าวิวมันดีนะครับ น่าจะคล้องกับฮอดนี่นะครับ มอง ดินโน่นตัวนี้นะครับ นี่เขตกันนะครับ ไฟก็ยังทันได้มีเด้อพี่น้องเด้ อย่างเสียงดังเนี่ยใส่เกือบบุดขึ้นมา ตัวนี้นะครับที่ออกมานี่เนาะก็ออกมาตัวนี้มันมันเป็นเพิ่งนะครับ ผมจะเฮ็ดเป็น นอกซ่านนะครับ แบบบ่ได้แอมเนาะ นอกซ่าน แบบบ่ได้แอมนะครับ แล้วก็มานั่งชมวิว โอ้ ปวกขึ้นแล้วครับ ขึ้นฮอดไสล่ะ โอ้ บ่ได้มาหน้าโดน ขึ้นฮอด คือล่ะ เดี๋ยวลูกปวกก่อนครับ พอเฒ่าก็มาหน้าซื่อๆได้กับบ่เบิ่งเลย ว่ามันสิ อยู่เฮือนปวกเด้นี่เถียงนาปวกเด้นี่ เงินกันทันได้มีนะครับเฮ็ดทันได้แล้วอยู่ หญ้าก็เข้ามาในเรือนในเถียง เป็นเสาไม้นะครับ ย้านบ่ไหวอยู่ย้านได้เปลี่ยนเป็นเสาปูนอยู่ครับพี่น้อง มัน ขึ้นคือล่ะ แม่นมันขึ้นตรงแล้วนะครับ ขึ้นตรงกับคางล่ะ โอ้ นี่นะครับ ปัญหาเฮ็ดเรือนสมัยใหม่ ปลวกมันก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นมันก็ต้อง มาดูคู่อาทิตย์นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งมันก็บ่มาได้เพิ่นก็สิมาแต่หน้าฝนนี่นะครับ อ่าเราก็ต้องมามันตรวจคู่อาทิตย์นะครับ เสานี่เป็นเสาไม้แดงกับไม้จิกเด้อครับ บ่ต้องถาม แป้นพืชนะครับ แป้นพื้นครับ ตรงเนาะ ค้างเป็นไม้ ไม้กรุงนะครับค้างไม้กรุง ตรงเป็นไม้กรุงนะครับ แป้นพื้น เป็นไม้อีหุ่มนะครับ ไม้อีหุ่ม แป้นแอมเนาะ แป้นแอมเป็นไม้อีหุ่มนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพาเก็บบักถั่วก่อน โอ้ก็งามเนอะ มันตายเบิดแล้วบ่นี่ ถั่วก็ได้ นี่นะครับหน่วยหนึ่งโอ้ยเหี่ยว นี่นะครับหมกถั่วอินทรีย์ ธรรมศาสตร์ นี่นะครับ อันนี้เป็นยามูลโตนะครับเด้อมูลโตตัวนี้ สายพันธุ์ที่ แบ่งมาจากรุ่นพี่นะครับมาปลูกเบิ่งมูลโตเนาะตัวนี้ งามขนาดนะครับ หลงเหลืออยู่ ผลผลิตจาก แบ่งปันมาจากเอ่อ ไอ้สร้างนะครับไอ้ไอ้สร้างสร้างซ่านเนาะ ซื้อเฟซเป็นกะอโหสิกรรมอินฟินิตี้นะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเก็บบักถั่วครับ ไม่ใช่หลายทำได้แหละ บักถั่ว เพิ่นว่า ข้าวโพด สุกแล้วบ่ข้าวโพดเป็นไงข้าวโพด เป็นตามี เม็ดมีหยังอยู่บ่ฮะ โอ้ยห่างพะโลข้าวโพดก็ได้ เป็นฟักแล้วนะครับ แต่ว่า มันบ่เต็มเนาะ นี่นะครับ ปลูกแบบบ้านๆนะครับอันนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้ว่ามันข้าวโพดนะครับมันหญ้า นี่เปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีดเพิ่นว่า เด้อเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้คือ ส่งคือแท้ เต็มหรือบ่ คือเต็มแล้วคือ น้ำมันแห้งเออ เรื่องดีอยู่พี่น้องเต็มอยู่ตัวนี้ เก็บก่อน นี่ หมาก อึกเปาะเพิ่นว่า จักแม่นหรือบ่ล่ะภาษาอื่น ทางภูมิภาคอื่นจักเพิ่นเพิ่นเอิ้นคือหรือบ่ นี่ก็ตัวนี้ก็ทง อ่างเก็บน้ำนะครับตัวนี้เนาะ อ่างเก็บน้ำมันไกลเถียงหลายนะครับเพราะว่าผมจะเฮ็ดเป็นไร่นา ผมก็เลยว่าสิถมตัวนี้แล้วก็จะใส่ หนองสาตรงนู้นนะครับ <coughs> อันนี้ต้นส้มเสียวเด้อครับเด้อใส่ต้มกบหน่อยจังหน่อยโอ้คักขนาดเด้ นี่ก็เป็น เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีดคือกันนะครับ เบิ่ง พาพี่น้องเก็บบักถั่วก่อนจักหน่อย นี่นะครับบักถั่วอินทรีย์เด้อครับเด้อ ถั่วอินทรีย์ เม็ดเพีย บ่ได้ใส่ ปุ๋ยก็ยังบ่ได้ใส่นะครับ พ่นสารเคมีก็บ่ได้พ่น เพียกินเบิดละโอ้ นี่ตัวนี้แห้งหลายครับนี่นี่นี่ เบิ่งก็เบิ่ง ร้อยเก็บบักถั่วพอเฒ่าก่อนเพิ่นมาปลูกไว้ เพิ่นมาหน้าก็บ่เก็บเด้อเพิ่น นึกได้จังเก็บ บางเทื่อก็จนเหี่ยวเบิด เก็บมาแบ่งกิน สู่พี่สู่น้องนะครับ ถั่วอินทรีย์ รักษาสุขภาพนะครับ หาข้าวโพดแน่ นี่หน่วยหนึ่ง ตัวนี้หน่วยหนึ่งนะครับ มันสอนดีเว้ย สอนดีขนาด นี่เป็นเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีดนะครับเพราะว่า ผมเสียบใส่ขั้นใหม่เนาะ หญ้านี่ก็หลายขนาดนะครับ โคกเด้อพี่น้องกันแท้เด้อ บ่ได้ขี้ข้านได้แต่หันเมื่อยตัดซื่อๆ มัน หอบยากเก็บยาก เดี๋ยวหน้าแล้ง ถ้าเกี่ยวข้าวออกนี่เดี๋ยวก็แปดนะครับเพราะว่าเอางัวลงมาลุม เบิด จงไว้ให้งัวดีกว่า บอกพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่าให้มาตัดเนี่ย บอกว่าเอาไว้ให้งัวซะพอเออว่า เวลาเกี่ยวข้าวออกมันจะมีหมองให้ปลูกเออ ก็บอกไปอย่างนั้นนะครับขี้ขานตัด เมื่อย มันเหี่ยวเบิด แต่แต่พวกทั่วเหี่ยวเมื่อ นี่ก็จนเหี่ยวเบิด หกพะโล เพิ่นก็ว่าจะเก็บแล้วผู้เฒ่าเพิ่นแนมบ่ค่อยเห็นเพิ่นว่า ผมมาหน้ามาวานปุ๋ยก็เก็บเมื่อก่อนเอากับยามา บ่เลือกกินเอา นี่นะครับ หน่อยหน่อยหน่อยเก็บเอาเบิด อาทิตย์หนึ่งสิได้มาเทื่อหนึ่งหนึ่งพอดีเหี่ยวนะครับ เหี่ยวเบิด นี่เต็มคูแล้ว คูกับคูบ้านปุ๋ย เอาไปเลย ล้างแล้วแหละ <laughs> คูบ้านปุ๋ยก็ได้ เก็บไป ตัวมันเหี่ยวมันก็เอาไป นึ่งใส่ปลากระแสบด้วยครับพี่น้อง อย่าถิ่มเลย เพราะว่ามันกินแล้วมันหวานๆเนาะผู้เฒ่าเพิ่นมักนึ่งเปื่อยๆนะครับ เรื่องเพิ่นก็ว่า มันเหี่ยวกะ ว่าเฮ็ดแนวมันแน่ อันนี้มันบ่แม่นหมกถั่วที่จะเฮ็ดแนวนะครับหมกถั่ว กับมันเป็นคล้ายๆกับเป็นพืช จี เอ็ม โอ เนาะ พอเวลาจงไว้เฮ็ดแนวแล้วมันเอาไปปลูกมันบ่เกิดนะครับผมเคยจงไว้อยู่ ที่ไปซื้อมาจากน้ำหลานเขานะครับ มันเป็นพันธุกรรมที่โดนตัดต่อมาแล้วนะครับที่บ่จะให้ขยายพันธุ์เนาะมันต้องไปซื้อเมล็ดจากเขานะครับ ผมก็เลย เอามาแชร์ความรู้เบิ่งนะครับ ผมเคยจงไว้เลยเอามาปลูกก็บ่เกิดนะครับ เมล็ดมัน โหกขนาดเลยคันแท้ก็ได้โอ้อยากอาย พี่น้องท่านผู้ชมเด้ โหกแล้วก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเคยผู้เดียวได้ ลูกยังหน่อยอยู่ ลูกเคยผู้เดียวแต่หน้า แต่หน้าก็เฮ็ดหลายแท้ๆ ไปไปเบิ่งต่อพี่น้อง ยังมีอยู่ยังมีอยู่นี่ดิหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเต็มคู่เลย เต็มคู่กับที่เมื่อ โอ้หมูแดงไฟยังบ่ถือกัน สัตว์อย่างอื่นบ่ย่านนะครับผมอยากแต่หมูแดงไฟ กัดนี่เปื่อยเลยผม เบิ่ง หญ้า ก็ยังมาตัดออกอยู่ครับแต่ว่าเวลาแบกแล้วมันไกลไกลคันแท้ก็ได้ ไกลพะโลที่จะ แบกขึ้นรถนะ ผมก็เลยจะเฮ็ดจังได เบิกหมกแตง หมกแตงก็จนเปื่อย อู้ หก ว่าเป็นดงงูจงอางอยู่ก็จังเนาะ พูดนะครับ ไกลขนาด อย่าพาออกเมื่อนะครับผมมัน มันหกหลาย เจ้าของกระยานงู <laughs> นี่ แตง แตงก็จน อันนั้นเบิด <laughs> เก็บมาแตงหน่อยปะ นี่ แตงอินทรีย์นะครับ กินได้เลยบักแตงอันนี้ ต้องไปล้างหัวมันดอก ตอนปลูกที่แรก ปลูกที่แรกมันก็บ่โคกเลยครับ ถ้าฝนตกมาหญ้าจักมันมาแต่ทางไหนแหม โคกขนาด จะมันขึ้นมาได้จังไดหญ้าก็ได้ที่นาแล้งแล้วว่ามัน บ่มีหญ้าพอเส้น งัวกินเบิด ฝนตกมาแล้วอู้ย บ่อยากเว้าเลย จักมันมาแต่ทางใดหญ้าก็ได้ หน้าแล้งมันก็บ่ขึ้นหลายขึ้นหญ้าขึ้นหน้าฝนนี่ บ่ได้ให้งัวให้ควายกินปลูกน้ำตรงไร่ตรงนา ที่หน้าฝนมาเลยอู้ หลายขนาด หลายแล้วเวลาให้ตัดออกมันตัดบ่ได้ติมีแต่น้ำรถเข้ามาบ่ได้ รถชอบตัดหญ้าก็เอาลงมาบ่ได้ จะเป็นก็ปล่อยมันขึ้นหมดแล้ว เป็นไงครับพี่น้องได้รับชม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับเนาะ อืมเดี๋ยวผมเบรกนะครับมื้อนี้ ได้เต็มคู่ ทำหมกถั่วทำหมกแตงเนาะหมกแตงอ่ะสองหน่วย หลายแน่ถึงหมกถั่วนะครับ เป็นยังไงก็ รับชมคลิป จูใจนะครับมื้อนี้ อืม ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถ่ายให้พี่น้องอยู่ ต่างถิ่นต่างประเทศให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ จังไดก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะสู่เวียกสู่งาน ได้เงินได้ทองกลับมาอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้เนาะจ่ายา channel นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ อืมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยว ไปทำภารกิจต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ